เรือ
ชาติไทย
เออ
เป็น
ภาษาหลัก
ชาไทย อ่ะ
อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้ง
วัน
ด้วยไทยล้วน
แม้
รักสามัค
มันโลก
ไทยนี่รักษา
งบ
แต่ถึงลบไม่
เกีย
ไม่
เกีย
เอกราชจะไม่ให้ใครคม
แต่ก็ใจไทย
รถคุณพยาบาลมาช่วยเราค่ะ คนไข้เจ็บตรงไหนคะ ตรงไหนคะ โอ้ยดูหน่อยสิ โอ้ยเป็นแผลด้วย แปะขออนุญาตแปะยาค่ะใส่แอลกอฮอล์โอเคหายค่ะ ลุกขึ้นค่ะ